สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับบิวอีกแล้วนะคะ ในช่อง Ford Bill Mini Channel นะคะหูวันนี้เนี่ย เห็นไหมคะ อันเนี้ยไม่ใช่ Raptor นะ ใครๆมองก็รู้ว่าเป็น Raptor <laughs> แต่จริงๆไม่ใช่ Raptor ไง เออตัวนี้มันเป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส นะคะ ตัวนี้เนี่ยราคาเนี่ยไม่ถึงล้านเลยนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยมีเตรียมชุดแต่งให้ลูกค้ารอบคันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราติดอะไรให้ลูกค้าบ้างไป อ่าที่บอกว่าเหมือนตัว Raptor นะคะ เพราะว่าตัวชุดแต่งที่เรามาติดเนี่ยของตัว เอ็กซ์ แอล เอส เนี่ยเป็นตัวเป็นตัวที่เราแต่งเหมือนกับตัว Raptor เลย ด้านหน้าก็จะเหมือนตัว Raptor เลยนะคะในเสริมตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นตัวโลโก้นะคะ มีไฟสามดวงนะคะ แล้วก็กันชนหน้านะคะ แล้วก็จะเป็นตัวครอบไฟหน้านะคะ แบบนี้ให้มาเป็นเส้นเลยนะคะ จะได้ดูดุดันมากขึ้นนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ ตัวไฟนะคะของเขาจะเป็นตัว multi reflector นะคะ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็ตัวไฟตัดหมอกนะคะ คู่หน้ามีมาให้ พามาดูตัวด้านซุ้มล้อนะคะ ก็คือตัวซุ้มล้อของเราเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นตัวขนาด หก นิ้วนะคะ มีหมุดด้วยนะ ตัวนี้เนี่ยจะไม่ได้ไปเจาะกับตัวตัวตัวถังรถนะคะ แต่เราจะมีวิธีการยึดนะคะ ในส่วนของตัว แม็ก นะคะ นี่เราเปลี่ยนนะคะ ก็คืออัปเกรดนะคะ จากตัว สิบเจ็ด นิ้วมาเป็น ยี่สิบ นิ้วนะคะ เป็นของแวมไพร์นะ แล้วก็ตัวขนาดของยางนะคะ ตัวนี้เป็นยางออฟโรดเลยนะคะ แต่งเหมือน Raptor เลยนะคะ จะเป็นตัวอ่าสามสามนะคะ สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ ให้ความแบบขนาดใหญ่ดูเป็นทรงออฟโรดจริงๆนะคะ สายแบบว่าสายลุยเนี่ยน่าจะชอบทรงนี้กันนะคะ แล้วก็นอกเหนือจากตัวตัวอ่าตัวแม็กตัวยางแล้วเรายังเปลี่ยนนะคะ ตัวปีกนกนะคะ เป็นของออปชั่นนะคะ แล้วก็เสริมตัวอ่าลูกหมากกันโคลงนะคะ แล้วก็ยกสูงให้อีกสองนิ้วนะคะ ทั้งหน้าและหลังเลยด้านข้างรถนะคะ เราก็ยังติดสติกเกอร์นะคะ ให้ลูกค้าอีกด้วย สติกเกอร์ตัวนี้เนี่ยลูกค้าเป็นคนเลือกเองเลยนะคะ ลายแล้วก็ตัวกันรอยที่ที่จับประตูนะคะ เป็นตัวกันรอยเป็นพลาสติกนะคะ แล้วก็ด้านบนจะเป็นคิ้วกันสาดนะคะ แล้วก็ราวหลังคาเนี่ยเราติดเพิ่มมาให้เพื่อความสวยงามนะคะ ที่เด็ดของเราจะอยู่ที่นี่ค่ะตัวนี้จะเป็นตัว roll bar นะคะ ของรุ่น Wildtrak เลยนะคะ สวยงามมากจะเป็น roll bar สองชั้นนะคะเอาไว้ มัดสิ่งของหรือว่า ให้ความสะดวกกับการขนของมากขึ้นนะคะ สติกเกอร์รอบคันเลยนะคะตัวไฟหลังนะคะ สามดวง แล้วก็พร้อมอ่าเป็นบันไดด้านข้าง เสริมมาให้ด้วยนะคะสำหรับรุ่น เอส แอล เอส นะคะ แล้วก็โลโก้ด้านหลังนะคะ จะมีตัวกล้อง ถอยหลังมาให้ด้วยนะคะแล้วก็ไฟดวงที่สาม นะคะด้านบน โลโก้สวยมากเลยนะคะด้านหลัง สีดำตัดกับสีน้ำเงินเลยนะคะ อย่างฟังก์ชันนะคะที่มีมากับรถเลยนะคะก็คืออย่างแรกก็คือจะเป็นตัวพวงมาลัยนะคะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะก็ปรับแรงทดแรงให้อัตโนมัติเลยนะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะได้เป็นตัวเกียร์นะคะออโต้หก speed นะคะ ในฟังก์ชันของหน้าจอ สิบ นิ้วนะคะเราก็ยังสามารถที่จะเชื่อมต่อเป็น wireless นะคะ Apple CarPlay Android Auto นะคะต่อบลูทูธฟังเพลงในรถได้เลยนะคะลำโพงมี หก ตัวนะคะ แล้วก็ในส่วนของอาระบบความปลอดภัยนะคะตัวนี้ก็มีมาให้เต็มคันเลยเหมือนกันนะคะก็คือมี แอร์แบ็กนะคะหกลูกนะคะถ้าข้างหน้าเนี่ยสองข้างหลังสองนะคะแล้วก็มีม่านอีกสองนะคะในรุ่นที่เป็นสี่ประตูแบบนี้นะคะแล้วก็ระบบเบรกนะคะ เอ บี เอส อี บี ดี นะคะแล้วก็ระบบในเรื่องของเสถียรภาพนะคะการทรงตัวของรถนะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องของรถการเสี่ยงของการพลิกคว่ำด้วยนะคะที่เป็นระบบรอมนะคะสงสัยหรือว่าสอบถามเพิ่มเติมนะคะให้ทักบิวเข้ามาได้เลยนะคะหรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้นะคะแล้วก็ช่วยกดติดตามนะคะกด subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้บิวด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะวันนี้ที่ดูจนจบคลิปนี้นะคะเจอกันคลิปหน้านะคะเดี๋ยวรุ่นไหนนะคะที่น่าสนใจอ่ะบิวจะเอามารีวิวอีกแน่นอนนะคะก็อย่าลืมกดติดตามนะคะช่อง Ford Bill Mini Channel นะคะวันนี้บิวต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ